สวัสดีครับพบกับผมภู้รวมมิตรเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชม มาตกปลานะครับ ตกปลาชะโดนะ หมายก็ มาด้านหลังผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันว่าวันนี้เราจะได้สักตัวไหมไปครับ นะครับสำหรับอุปกรณ์ตกปลาชะโดนะ ที่ผมจะตกวันนี้ผมจะเน้นเป็น ลอยนะครับลอยปลาดุกใช้ปลาดุกสดๆนะครับ นี่ก็มีใช้ทุ่นนะครับ ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ คันเบ็ดเนี่ยก็เป็นคันธรรมดาเลยครับ คันตกหน้าดินธรรมดาก็ตกได้ คันตีเหยื่อปลอม หรือคันอะไรก็ได้ครับ แต่ขอให้มันมีความแข็งแรงสักนิดนึงนะครับ ส่วนตาเบ็ดที่ใช้ก็จะใช้เป็น แบบ นี้ครับ อ่ามองเห็นไหมครับ ใช้สองตาแบบนี้นะครับ นะครับ แค่นี้เลยครับอุปกรณ์นะครับ อ่านะครับ เมื่อผูกเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่ตุ้นไว้แบบนี้ นี่ตาเบ็ดนี่ตุ้น และเราจะใช้หนังยางนะครับ เพื่อมัดสายตรงนี้เพื่อดักตุ้นนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้หนังยาง เพราะหนังยางเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันไม่กินสายนะครับ แต่จะใช้ เศษไม้หรืออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่แต่ผมแนะนำว่าเป็นหนังยางนะครับ ครับ ครับสำหรับการเกี่ยวปลาดุกสดนะ ก็จะเกี่ยวแบบนี้เลยนะครับ เพราะดราม่านะอันนี้นะ เพราะมันเป็นวิถีของคนตกปลากันนะครับ เกี่ยวไปแบบนี้นะครับ สองตานะครับ เกี่ยวไปเลย อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ต่อไปเราก็มาทำขั้นตอนการตีกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอนะครับ รอปลากินครับ
หรือปลาดุกอะบุ เออว่ะ กันจะหัวหน้ามันจัง เออไม่แน่อยู่ เหนื่อยยังนะอืมมันเร็วมันเร็วครับวับ อยู่ไหมอยู่ครับอยู่ตัวตัวเยอะไหมครับมามาเร็วครับ
อย่าบอกนะว่าลุด
เรียบร้อย
ไม่อยู่แล้ว
จ้องดีเลย
มาจริง
เห็นไหมจ้องดี เอ้ยไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่
มาเลยครับ ตัวแรกครับของวันนี้นะครับ มาเลยครับ ว้า ชะโดน้อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย สุดยอดครับ ผลงานชะโดน้อยครับ สุดยอดเดี๋ยวเราไปตามชมดูกันครับว่าจะมีตัวต่อไปไหม โชว์ปลาหน่อยครับโชว์ปลาหน่อย นี่นะครับเป็นเหยื่อปลาดุกสดนะครับลอยตุ้นนะครับสุดยอดครับ ครับก็จบไปสำหรับ คลิปนี้นะครับเรามาดูผลงานกันนะครับ ผลงานที่ว่าเพื่อนตกได้นะครับ ส่วนผมวัดแห้วครับ นี่ครับ ว้าวปลาชะโดนะครับ ปลาชะโดน้อยนะครับ ซับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปครับ